แรกเดี๋ยวดูถ่ายด้วย สวัสดีครับ สวัสดี น้องชาว YouTube และ แฟนเพจศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ ปิดการขายไปอีกหนึ่งคันนะครับ กับ รถบัสสามสิบเอ็ดที่นั่งนะครับ เครื่องฮีโน่ลูกค้าก็ กำลังจะนำรถออกจากร้านนะครับ เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยนะครับ ไปก็มันๆครับผม ก็จะมีการจุดประทัดนะครับนะครับ จุดประทัดเดี๋ยว เดี๋ยวลูกค้าจะมาจุดประทัด ตอนเอารถออก ก็ขอขอบคุณครับลูกค้าทุกคนนะครับ ที่ ติดตามรับชมแล้วก็มาอุดหนุนที่ร้านของเรานะครับ ร้านมาวินเชียงกงนะครับนะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยครับผม อยู่เส้นถนนหนองแปน บ้านบ่อนะครับ ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชมได้ครับผม สำหรับเครื่อง พี อี พี ดี นะครับสี่ตัวลูกค้า อยู่ จังหวัดโคราชนะครับ ก็ โอนตังมามัดจำแล้วครับผมก็ขอขอบคุณครับผมเดี๋ยวจะเร่งตัด เครื่องออกให้นะครับเพราะว่า อีกสองตัวมันติดอยู่ในตัวรถอยู่นะครับก็ขอขอบคุณครับผม แล้วก็ อีกคันนึงนะครับรถบัสสีเหลืองก็น่าจะ รอเงินมัดจำนะครับเพราะว่าตกลงซื้อขายกันเรียบร้อยแล้วครับผมลูกค้า อยู่จังหวัด เอ ลูกค้าอยู่ จังหวัดแถวภาคกลางครับผมลืมจังหวัดนะครับเพราะว่า ลูกค้าโทรมาเยอะครับ ช่วงนี้ก็ ลูกค้าโทรมาเยอะเลยครับโทรมา หาเครื่องหาอะไร เยอะแยะผมเลยจำชื่อจังหวัดไม่ได้แล้วครับเพราะว่า ทั่วประเทศครับที่ติดต่อเข้ามาทางร้านนะครับ นะครับ นะครับเจน้อยครับติดต่อได้ครับ นะครับก็เอา กำลังจะทำพิธีนะครับเอาฤกษ์เอาชัยครับ รถครับ รถราคาไม่ใช่น้อยครับ แต่ละคัน เนี่ยนะ ซื้อง่ายขายคล่องครับ ได้กำไรเหลือไม่เยอะก็เอาครับ คันนี้ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลครับอยู่แถว สวนลำปาวนะครับใคร อยากไป ท่องเที่ยวก็ เชิญได้ครับจังหวัดกาฬสินธุ์ครับมีที่ท่องเที่ยวเยอะแยะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ของเราก็มีที่ท่องเที่ยวเยอะแยะเลย มี ไดโนเสาร์ สัตว์โลกล้านปีนะครับแล้วก็มีสะพานเทพสุดา หาดดอกเกตครับ เยอะแยะครับแล้วก็อีก สถานที่หนึ่งก็เป็น พระธาตุยาคูนะครับ นี่ครับ เอามะนาวใส่ล้อรถนะครับ ใส่ทุก ทุกข้างนะครับไม่ได้ใส่ทุกล้อนะครับก็ล้อในสงสัยใส่ไม่ได้ นี่ครับ เอฟ ซี ตัวจริงเลยนะครับเนี่ยติดตามทุกคลิปเลยคนนี้ <laughs> เอา เดี๋ยวค่อยทำพิธีก่อนค่อยมาจุดประทัดนะครับ ครับ โอ้ดีครับ ทำพิธีดีนะครับนะครับ โอ้ใส่ทุกล้อนะครับใส่ใส่
นี่นี่บอกแกลูกนั่นน่ะปุ่มแดงแดง อะไรแดงด้วย
เอามะนาวใส่ล้อด้วยนะครับ ใส่ทุกล้อเลยครับหกล้อก็หกล้อนะครับยางอะไหล่ไม่ได้ใส่ เป็นรถพร้อมใช้ครับรถคันนี้ จี พี เอส ก็ติดมาเรียบร้อยแล้วที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ นะครับ เสียงเงียบๆเลย ถ่ายภาพบรรยากาศมาให้ชมนะครับ เสียง จี พี เอส นะครับเนี่ยเสียง จี พี เอส ทำงาน เสียงเงียบดีครับเสียงรถ เอามะนาวใส่นะครับ อ่าจะรวย นี่ครับ ญาติพี่น้องมาเยอะครับ เป็นคนกาฬสินธุ์บ้านเดียวกันนะครับผม นะครับ เยอะแยะครับก็ตามมาเยอะนะครับ ตามมาเยอะเลย โอ้โหมี อะไรด้วย น้ำเปล่าหน่อย
ลืมเลยเพราะว่าน้องหมวยบ่เขียนให้
ครับโบไปยังมีอยู่ นะครับ นะครับอันนี้ก็เช็คน้ำมันนะครับ เช็คน้ำมัน น้ำมันก็เตรียมเรียบร้อยแล้วครับ ลูกค้าก็ติดต่อมาหลายวันนะครับรถคันนี้ แต่รอเอาเลิกเอาชัยนะครับ ก็เลยจะนานหน่อยครับ
ไอ้เมาเด็กภาคอีสานเขาได้รถเพราะว่าทางที่ผมรู้ทางมาทางเขาต้องหนาวไว้แล้ว ทางรถเป็นร้อนเลยนี่ ภาคอีสานเขาที่ผู้ใดจะไปเมานี่ติดต่อได้หมดเลย ว่ารถคันนี้จะพาเขาหนาวมาไม่ไม่เงินร้อนเลยนี่ นี่ปัญหาเลยเลย ไม่อยากจะเอาข้อนี้
ฮัลโหล ครับ ครับผมครับผม ครับผมครับผมครับผม ดูหวยก่อน ดูเลขนะครับ ดูเอาครับเลขเดี๋ยวดูถ่ายด้วย อ่ะ จุดประทัดเรียบร้อยครับ รายการรายการ
หาเลขก็แม่
นี่ครับ ไปเดี๋ยวชมบรรยากาศครับผม วันนี้ก็วันที่สองนะครับเพิ่งหวยออกไปเมื่อวานนี้ วันนี้วันที่สอง ไป อ่ะ โอ้โหโชเฟอร์นะครับ สุดยอดครับ เสียงเงียบดีครับรถคันนี้ เสียงขับดีครับ ไปค้าขายร่ำรวยครับ นี่ครับไปแล้ว โอ้โหเสียง ก็ขอบคุณครับผมลูกค้าทุกท่านนะครับ ไป คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ โอ้โอ้อายกันแล้วโอ้โอ้ เวทนหน้าได้ โอ้โอ้อายกล้องครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยันเมียเห็นกันเนาะ อายเพราะอายอายเมียได้หนิเมียเห็นตลอดเลยนี่